สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วย JavaScript นะครับ เราจะพูดถึงการเรียกใช้งานในส่วนของตัว Variable and Operator นะครับ หรือว่าการเรียกใช้งานของตัวแปรและตัวดำเนินการนะครับ โดยลักษณะของตัวแปรหรือว่าตัวดำเนินการในส่วนของตัว JavaScript เอง ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับหลายๆภาษาที่เราได้เรียนรู้กันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษา C Java นะครับ หรือว่าในส่วนของตัวภาษา พี เอช พี เองนะครับ ก็มีการเรียกใช้งานตัวแปรด้วยกันหลายรูปแบบนะครับ ในวันนี้ผมจะพูดถึงคุณสมบัติของตัว JavaScript เองนะครับ ว่าเขามีรูปแบบการเรียกใช้งานของตัวแปรยังไงนะครับ ในส่วนนี้ผมเปิดมาที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู สาม สคูล ดอท คอม นะครับ เขาจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับคุณสมบัติของตัวแปรในส่วนของตัว Variable and Operator ไว้เบื้องต้นนะครับ เรามาดู JavaScript Variable กันนะครับ ตัว Variable ก็คือตัวแปรในส่วนของตัว JavaScript เองเนี่ย ก็มีด้วยกันหลายลักษณะนะครับ โดยการเรียกใช้งานในส่วนของตัว Variable เองจะขึ้นต้นด้วยตัว var นะครับ var var ย่อมาจาก variable นะครับ ตัวแปร x มีค่าเท่ากับ ห้า ห้า คือ value เราจะเอาข้อมูลตัว value เนี่ยเก็บไว้ในตัวแปร x ตัวนี้ก็คือลักษณะของตัว variable หรือว่าตัวแปรนะครับ ตัวนี้ much like algebra ก็คือรูปแบบการเรียกใช้งานตัวแปรนะครับ ตัวแปรตัวนี้มีชื่อว่า price หนึ่งนะครับ มี ห้า เก็บอยู่ price สอง มี หก เราสามารถเอาตัวแปรที่ชื่อว่า price หนึ่ง กับ price สอง เนี่ยมาทำการบวกกัน แล้วเอาผลลัพธ์ที่ได้มาเก็บไว้ในส่วนของตัว total ตัวนี้เราเรียกว่าเป็น much like algebra นะครับ เรามาดูคุณสมบัติของตัวแปรกันนะครับ ว่าเขามีข้อกำหนดการใช้งานยังไงนะครับ ข้อแรก name can contain นะครับ letter digit underscore and dollar sign นะครับ เขาบอกว่าชื่อเนี่ยสามารถขึ้นต้นด้วยตัวอักษรนะครับ หรือมีเครื่องหมายขีดล่างก็คือ underscore นะครับ ชื่อสามารถขึ้นต้นด้วยตัวอักษรและมีเครื่องหมายขีดล่างก็ได้ หรือมีเครื่องหมาย dollar sign ก็ได้นะครับ ส่วนที่สอง name must begin with its letter นะครับ ชื่อต้องเป็นตัวอักษรเท่านั้น ชื่อที่เราตั้งเป็นชื่อตัวแปรจะต้องเป็นตัวอักษรเท่านั้นนะครับ ต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษร สาม นะครับ name can นะครับ also begin with dollar sign and underscore นะครับ แต่มีข้อยกเว้นนะครับ ในข้อ สอง ก็คือเราสามารถใช้เครื่องหมาย dollar sign และเครื่องหมาย underscore เป็นชื่อก็ได้นะครับ สามารถขึ้นต้นด้วยตัว dollar sign และ underscore สองสัญลักษณ์นี้เป็นกรณียกเว้นนะครับ เป็นกรณียกเว้น แต่เราไม่สามารถใช้ตัวเลขเป็นชื่อตัวแปรได้นะครับ สี่ นะครับ name are case insensitive นะครับ case sensitive ตัวอักษรเล็กตัวอักษรใหญ่ คนละความหมายนะครับ A เล็ก A ใหญ่คนละความหมาย ถ้าเราตั้งชื่อตัวแปรเป็น A เล็ก เวลาเราไปเรียกใช้งานเป็น A ใหญ่ เขาก็จะมองเป็นคนละตัวแปรนะครับ เขาเรียกกรณีนี้ว่าเป็น case sensitive นะครับ ถัดมาข้อที่ ห้า นะครับ reserved words นะครับคำสงวนที่ใช้ในส่วนของตัว JavaScript ไม่สามารถเอามาเป็นชื่อตัวแปรได้ เช่นคำว่า JavaScript เนี่ยเป็นคำสงวนในภาษา JavaScript นะครับ เราไม่สามารถนำมาตั้งเป็นชื่อตัวแปรได้นะครับ คุณสมบัติคร่าวๆของการตั้งชื่อตัวแปรก็จะมีประมาณนี้นะครับ คือ ชื่อต้องเป็นตัวอักษรนะครับ แต่สามารถใช้เครื่องหมาย dollar sign ได้ หรือเครื่องหมาย underscore ได้ ตัวอักษรเล็กตัวอักษรใหญ่คนละความหมายนะครับ keyword หรือว่าคำสงวนไม่สามารถเอามาตั้งเป็นชื่อตัวแปรได้นะครับ ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัว operator นะครับ หรือว่าตัวดำเนินการนะครับ ตัวดำเนินการ ส่วนแรก JavaScript นะครับ Arithmetic Operator ก็คือเป็นตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ เครื่องหมายบวกนะครับ addition ตัวนี้คือเครื่องหมายบวก ถัดมาเป็น subtraction ก็คือตัวเครื่องหมายลบนะครับ ตัวนี้เป็นคูณนะครับ เครื่องหมายคูณก็คือ ดอกจันนะครับ ดอกจันสองดอกจันตัวนี้เราเรียกว่าเป็น exponential ก็คือตัวเลขยกกำลังนะครับ เวลาที่เราต้องการจะทำการยกกำลังก็เราใช้เครื่องหมายดอกจันสองดอกจันนะครับ ถ้าต้องการหารก็เป็น division นะครับ เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ล่ะนะครับ เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ก็คือ modulus ก็คือจะหารเศษนะครับ หารเพื่อที่จะเอาเศษ บวกบวกนะครับ เครื่องหมายบวกบวกสองตัวนี้เราเรียกว่าเป็น increment increment ก็คือเป็นการเพิ่มค่าขึ้นทีละ หนึ่ง นะครับ ถัดมาก็เป็น decrement นะครับ ลบลบก็คือเป็นการลดค่าลงทีละ หนึ่ง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็คือลักษณะของตัว operator ในส่วนของตัวการจัดการในส่วนของตัวเลขทางคณิตศาสตร์นะครับ การใช้เครื่องหมายนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็คือลักษณะตัวอย่างนะครับกำหนดตัวแปร x เขาบอกว่า x มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย บวก ห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยบวก ห้าสิบ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้คือบวกกันปกติ ตัวอย่างถัดมาเขาบอกว่าตัวแปรกับตัวแปรบวกกัน a บวก b นะครับ a บวก b ผลลัพธ์เลยมาเก็บไว้ที่ x นะครับ a ดูตัวอย่างนะครับ a เท่ากับ หนึ่งร้อย b เท่ากับ ห้าสิบ เดี๋ยวขยายนิดนึงนะครับ a มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย b เท่ากับ ห้าสิบ สองตัวเนี้ยตัวแปร สอง ตัว ตัวแปร a ตัวแปร b มาบวกกัน แล้วเก็บไว้ใน x นะครับ แล้วสั่งแสดงผลลัพธ์อยู่ที่ x ดังนั้นผลลัพธ์ก็จะมาแสดงในส่วนของตัว ไอ ดี ที่ชื่อว่า demo นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ตัวนี้ก็คือลักษณะการดำเนินการนะครับ ส่วนสัญลักษณ์อื่นๆก็ ก็แค่เปลี่ยนสัญลักษณ์เฉยๆนะครับ ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัว assignment นะครับ ส่วนของตัว assignment ก็คือเป็นการใช้ตัวแปรหรือว่าตัวดำเนินการนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะเดี๋ยวคำอธิบายแบบละเอียด เดี๋ยวเราจะพูดถึงในชั้นเรียนนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงในชั้นเรียนนะครับ ตัวนี้คือในส่วนของตัว assignment นะครับ เช่น assignment x มีค่าเท่ากับ สิบ x บวกเท่ากับ ห้า อย่างเงี้ยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบห้า เห็นไหมครับ คือทำการบวกก่อน ทำการบวกก่อน ก็คือเอาตัวแปร x เนี่ย จะมีผลลัพธ์เท่ากับ x บวก ห้า นะครับ x บวก ห้า x มีค่าอยู่เดิมอยู่แล้วเป็น สิบ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น ห้า นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น ห้า ตัวนี้ก็คือลักษณะของในส่วนของตัว assignment ดังนี้นะครับ ดังนี้ ดังตัวอย่าง ถ้าอธิบายหมดก็คงจะใช้เวลาเยอะนะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายในส่วนของตัว data type data type ก็คือลักษณะรูปแบบของตัวแปรนะครับ โดยลักษณะของรูปแบบของตัวแปรจะมีด้วยกัน สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือตัวแปรที่เป็นตัวเลขนะครับ ตัวแปรที่เป็นตัวเลขเราเรียกเป็น number ส่วนที่ สอง ตัวแปรที่เป็น string ก็คือตัวแปรที่เป็นตัวอักษรนะครับ เช่นตัวเนี้ยเขาเอาจอห์นสันเนี่ยมาเก็บไว้ในตัว lecture นะครับ ถัดมาตัวแปรส่วนที่ สาม ก็คือตัวแปรที่เป็น object เราเก็บ object ก็คือมีชื่อ first name คือ John นามสกุลคือ Doe นะครับ John Doe ตัวนี้ก็คือลักษณะการเรียกใช้งานในส่วนของตัว data type นะครับ สรุปก็คือ data type มีด้วยกัน สาม ส่วน data type ที่เป็นตัวเลข data type ที่เป็นตัวอักษร data type ที่เป็น object นะครับ เดี๋ยวตัวอย่างการใช้งาน เดี๋ยวเราจะพูดถึงใน อี พี ถัดไปนะครับ สำหรับใน อี พี นี้ก็ขอจบการใช้งานในส่วนของตัวแปรและตัวดำเนินการไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ